สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโกโตเสือประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ ฟุตบอล วันนี้ผมมีเว็บดีๆ ค่าน้ำสวยๆ มาฝากกันครับ ยูฟ่าไลท์ สองสี่ เอช อาร์ โปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด สองหมื่น บาท ต่อเดือนรับได้ทุกวันที่ สิบห้า และวันสุดท้ายของเดือน และเรายังมีกิจกรรมมากมายในกลุ่ม วันนี้เราไปกันที่ศึกฟุตบอล สวีเดน ออสเวคาน คู่ระหว่าง โกเทนเบิร์กพบเดเกอร์ฟอร์ด จะทำการแข่งในเวลาเที่ยงคืน เจ้าบ้านโกเทนเบิร์ก ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นแม้ว่าก่อนหน้านี้ฟอร์มจะดู แต่ทรงทะลุมาอย่างเดียว แต่ช่วงหลังผลงานก็ถือว่าเริ่ม เริ่มที่จะดูกระเตื้องขึ้น มาบ้างเหมือนกัน เพราะเกมในลีกสองเกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยรวดมาได้ทั้งสองเกม ขณะที่ทีมเยือน เดเกอร์ฟอร์ด ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้ มาอย่างต่อเนื่อง อยู่ตามทรงของทีมรองบ๊วย เพราะเกมในลีกผ่านมา สิบเอ็ด นัด เป็นการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง แปด เกมด้วยกัน และเกมนี้เดเกอร์ฟอร์ด เขาก็จะบุกมาเจอทีมเจ้าบ้าน ที่ถ้าเทียบกันดูแล้ว จากฟอร์มภาพรวม กับเกมที่ในลีกช่วงหลังกันดูต้องบอกว่า เจ้าบ้านอย่าง โกเทนเบิร์ก ที่ช่วงหลัง ผลงานพอจะดูมีกระเตื้องขึ้นมาบ้าง เพราะเพิ่งจะเก็บชัยในลีกรวดมาได้ถึงสองเกมติด พวกเขาดูคาดหวังได้มากกว่า ทางด้านทีมรองบ๊วยของลีก ที่อาการยังดูป้อแป้ มาอย่างต่อเนื่อง อยู่พอสมควรทำให้เกมนี้เชื่อว่า โอกาสที่ทีมเจ้าบ้านโกเทนเบิร์ก จะเปิดบ้านเก็บสามแต้ม เป็นเกมใน เป็นเกมนัดที่สาม ติดต่อ กันได้นั้นมองว่า มีความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้เห็นควรแล้วเลือกเชียร์โกเทนเบิร์ก เหมาะสมกว่า ผมขอฟันธง โกเตนเบิร์กครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ ทีเด็ดบอลคืนนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ